บทที่ 3 อิทธิฤทธิ์แรก หลังจากเอนบุญธรรมและหลวงตาได้ขจัดเงาดำที่ปกคลุมหมู่บ้านทุกอย่างดูเหมือนจะกลับเข้าสู่ความสงบชาวบ้านสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ภายในใจของบุญธรรมเขารู้ดีว่าความสงบนี้เป็นเพียงชั่วคราวเพราะความรู้สึกบางอย่างที่บอกเขาว่ามันยังมีบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดรอเวลาที่จะปรากฏตัวออกมา ในเช้าวันหนึ่งบุญธรรมกำลังนั่งสมาธิอยู่ในศาลาตามปกติแต่ครั้งนี้จิตใจของเขากลับไม่สงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีสิ่งชั่วร้ายกำลังเคลื่อนไหว เณรบุญธรรมเสียงของหลวงตาดังขึ้นขณะที่เขาเดินเข้ามาในศาลา ครับหลวงตาบุญธรรมตอบพร้อมเปิดตาขึ้น หลวงตานั่งลงข้างๆเขาแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกถึงสิ่งไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหม บุญธรรมพยักหน้าใช่ครับหลวงตา มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมไม่สบายใจเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้วัด หลวงตาหยิบตาลปัตรที่อยู่ข้างกายมากุมไว้เจ้ารู้ไหมบุญธรรมในป่าแห่งนี้มีวิญญาณที่หลงทางมากมายบางคนไม่สามารถหาทางออกจากความทุกข์ทรมานของพวกเขาได้และมันทำให้พวกเขากลายเป็นสิ่งชั่วร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้คน บุญธรรมฟังด้วยความสงสัยแล้วเราควรทำอย่างไรครับหลวงตา เจ้าและข้าจะต้องไปที่นั่นและขจัดสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นออกไปแต่ครั้งนี้เจ้าจะต้องเป็นผู้ที่ใช้อิทธิฤทธิ์ของเจ้าในการต่อสู้ข้าจะคอยชี้แนะแต่เจ้าต้องลงมือเองหลวงตาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บุญธรรมรู้สึกถึงความกดดันที่เข้ามาแต่เขาก็รู้ดีว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องทำผมพร้อมครับหลวงตา ในคืนนั้นหลวงตาและบุญธรรมออกเดินทางเข้าสู่ป่าที่อยู่ห่างจากวัดออกไปไม่ไกลนักแต่ป่านี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณที่ไม่สงบสถานที่ที่ไม่เคยมีผู้ใดกล้าย่างก้าวเข้าไปยามวิกาล แสงจันทร์ที่ส่องลงมาตามช่องว่างของใบไม้สร้างเงามืดที่น่ากลัวในป่าความเงียบงันในป่าทำให้บุญธรรมรู้สึกว่าทุกย่างก้าวของเขานั้นมีบางสิ่งบางอย่างจับจ้องมองอยู่ หลวงตาท่านคิดว่าเราจะพบอะไรที่นี่บุญธรรมถามขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า เจ้าต้องคอยสังเกตและใช้จิตของเจ้าในการรับรู้สิ่งที่ซ่อนอยู่พลังจิตของเจ้านั้นมีความไวต่อการสัมผัสพลังงานรอบตัว จงใช้มันให้เป็นประโยชน์หลวงตาตอบ บุญธรรมพยักหน้าและพยายามทำตามคำสอนของหลวงตาเขาหลับตาลงและพยายามปล่อยจิตใจให้สงบความมืดและความเงียบรอบตัวทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์ ทันใดนั้นเองเงามืดที่เคยสงบนิ่งกลับเริ่มเคลื่อนไหวมันรวมตัวกันเป็นรูปร่างของชายชราที่มีใบหน้าเศร้าหมองและดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน หลวงตาบุญธรรมร้องขึ้นเมื่อเห็นเงานั้นมันมาแล้ว หลวงตายืนนิ่งและไม่แสดงความกลัวจงสงบสติอารมณ์บุญธรรม เจ้าจะต้องเป็นผู้ที่จัดการกับมัน เจ้าต้องใช้พลังจิตของเจ้าในการปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานนี้ บุญธรรมสูดลมหายใจลึกและยกมือขึ้นเขารู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากภายในตัวเขามันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและมั่นคงที่หลวงตาเคยสอน เจ้าคือวิญญาณที่หลงทางในความทุกข์ทรมานข้าจะช่วยเจ้าปลดปล่อยจากความทุกข์นี้บุญธรรมพูดออกมาด้วยเสียงที่มั่นคงขณะที่เขาปล่อยพลังจิตออกไป แสงสว่างที่แผ่ออกมาจากมือของบุญธรรมล้อมรอบเงาดำนั้นมันเริ่มสั่นไหวและส่งเสียงร้องโหยหวนแต่ไม่นานนัก เงานั้นก็เริ่มจางหายไปทิ้งไว้เพียงความสงบในป่าที่กลับมาอีกครั้ง เจ้าทำได้ดีมากบุญธรรมหลวงตากล่าวพร้อมยิ้มเจ้าสามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้นี่คืออิทธิฤทธิ์ที่แท้จริงของเจ้า แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่จบสิ้นผมยังรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์อยู่ในป่านี้บุญธรรมพูดด้วยความกังวล หลวงตาพยักหน้าเจ้าพูดถูกนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะต้องเผชิญในคืนนี้จงเตรียมตัวให้พร้อมยังมีสิ่งชั่วร้ายอีกมากมายที่เราต้องเผชิญ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าต่อไปไม่นานนักพวกเขาก็พบกับบริเวณที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านยื่นออกมาอย่างน่ากลัวกลางวงกฏของต้นไม้เหล่านั้นมีเงาดำที่ใหญ่และน่ากลัวกว่าที่บุญธรรมเคยเห็นมาก่อน นั่นคือสิ่งที่ข้ารู้สึกอยู่ มันแข็งแกร่งและน่ากลัวมากบุญธรรมกล่าวด้วยความหวาดกลัวที่เริ่มเข้ามาครอบงำจงสงบสติอารมณ์บุญธรรม เจ้าจะต้องใช้พลังจิตของเจ้าให้มากที่สุดในครั้งนี้เพราะนี่คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราเคยพบมา หลวงตาพูดพร้อมวางมือบนไหล่ของบุญธรรมเพื่อให้กำลังใจ บุญธรรมสูดลมหายใจลึกและพยายามรวบรวมความกล้าเขารู้ดีว่าถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้มันอาจจะทำให้ชาวบ้านและทุกคนที่เขารักต้องตกอยู่ในอันตราย ข้าจะไม่ให้ความกลัวมาครอบงำข้าข้าจะต้องทำมันให้ได้บุญธรรมพูดกับตัวเอง เงาดำที่ใหญ่โตนั้นเริ่มเคลื่อนไหวมันพุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วที่น่ากลัวบุญธรรมยกมือขึ้นและปล่อยพลังจิตออกมามันเป็นแสงสว่างที่สว่างจ้าแสงนั้นล้อมรอบเงาดำและพยายามขับไล่มันออกไป แต่เงาดำนี้ไม่เหมือนกับเงาอื่นที่เขาเคยเจอมันต่อต้านพลังจิตของบุญธรรมและเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นบุญธรรมรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่เพิ่มขึ้นเขารู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้เพียงลำพังได้ หลวงตาผมไม่สามารถทำมันได้คนเดียวมันแข็งแกร่งเกินไปบุญธรรมร้องขอความช่วยเหลือ หลวงตายิ้มเจ้าทำได้บุญธรรมจงเชื่อมั่นในพลังของเจ้าและจงใช้หัวใจของเจ้าที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความกล้านั่นคือพลังที่แท้จริงของเจ้า บุญธรรมฟังคำพูดของหลวงตาและรู้สึกถึงพลังใหม่ที่ไหลเข้ามาในตัวเขาเขาปล่อยให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเมตตาความรักที่เขามีต่อชาวบ้านและความปรารถนาที่จะปกป้องทุกคนจากอันตราย แสงสว่างจากพลังจิตของเขาเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้งมันแผ่กระจายออกไปและล้อมรอบเงาดำนั้นจนในที่สุดเงาดำนั้นก็เริ่มสั่นไหวและจางหายไป บุญธรรมล้มลงบนพื้นด้วยความเหนื่อยล้าแต่เขารู้ว่าเขาได้ทำมันสำเร็จเงาดำนั้นถูกขับไล่ออกไปแล้วและป่าก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เจ้าทำได้ดีมากบุญธรรมหลวงตากล่าวขณะที่เขาช่วยบุญธรรมลุกขึ้นเจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจิตใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความกล้าหาญนั้นสามารถเอาชนะความมืดได้ บุญธรรมยิ้มด้วยความภูมิใจผมทำได้แล้วครับหลวงตา แต่ผมรู้ว่ายังมีสิ่งชั่วร้ายอีกมากมายที่เราต้องเผชิญในอนาคต ใช่แล้วและเราจะต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน แต่จำไว้เสมอว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งทางกาย แต่จากความแข็งแกร่งของจิตใจหลวงตากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น พวกเขาเดินกลับไปยังวัดเมื่อพระอาทิตย์เริ่มขึ้นในยามเช้าป่าที่เคยเต็มไปด้วยความมืดและความหวาดกลัวกลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงบอีกครั้งบุญธรรมรู้สึกถึงความพึงพอใจที่ได้ใช้พลังของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและเขารู้ว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น บทที่ 4 สัญญาณแห่งความมืด หลังจากคืนที่เณรบุญธรรมและหลวงตาได้เผชิญหน้ากับเงาดำในป่าชีวิตที่วัดกลับมาเงียบสงบอีกครั้งแต่เอนบุญธรรมยังคงรู้สึกไม่สบายใจความเงียบสงบนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่ามีเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่ารออยู่ข้างหน้า ในเช้าวันหนึ่งขณะที่เนรบุญธรรมกำลังกวาดลานวัดชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในวัดด้วยท่าทางตื่นตระหนก พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าขอความช่วยเหลือด้วยเจ้ากะหญิงชราผู้หนึ่งร้องเสียงดังพร้อมยกมือไหว้หลวงตาที่กำลังนั่งอยู่ในศาลา หลวงตาหยุดภาวนาและหันมามองหญิงชรามีอะไรเกิดขึ้นหรือโยม ลูกสาวของดิฉันเจ้ากับพระคุณเจ้า นางป่วยหนักและมีอาการแปลกประหลาดเหลือเกิน ตอนกลางคืนเอาแต่ละเมอและพูดถึงเงาดำที่มาเยือนนางในฝันดิฉันกลัวเหลือเกินว่านางจะเป็นอันตราย หญิงชราพูดพร้อมน้ำตาที่ไหลลงมา หลวงตาพยักหน้าเบาๆอาตมาจะไปดูให้โยมไม่ต้องกังวลมากนัก อาตมาเชื่อว่าเราจะช่วยได้ เอ็นบุญธรรมที่ได้ยินก็เดินเข้ามาหาหลวงตาหลวงตา ผมขอไปด้วยครับ ผมอยากช่วยชาวบ้าน หลวงตายิ้มเล็กน้อยอาตมารู้ว่าเจ้ามีความตั้งใจดีน้องเอ็นแต่การเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องเตรียมใจให้พร้อม เอ็นบุญธรรมพยักหน้าผมพร้อมครับหลวงตา ทั้งสามคนเดินทางไปยังบ้านของหญิงชราบ้านนั้นตั้งอยู่ที่ปลายหมู่บ้านติดกับป่าเมื่อพวกเขามาถึงที่นั่นพวกเขาพบว่าบรรยากาศในบ้านนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเศร้า หญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงดวงตาปิดแน่นและร่างกายของเธอสั่นสะท้านเหมือนกับเธอกำลังฝันร้ายฝนที่เริ่มตกลงมาทำให้บรรยากาศภายในบ้านยิ่งเพิ่มความกดดันมากขึ้น พระคุณเจ้าได้โปรดช่วยลูกสาวดิฉันด้วยเจ้ากะหญิงชรากล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือ หลวงตานั่งลงข้างเตียงของหญิงสาวและเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงที่นุ่มนวลและสงบเอนบุญธรรมยืนอยู่ข้างๆและพยายามใช้พลังจิตของเขาเพื่อสัมผัสถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนั้น น้องเอ็นเจ้ารู้สึกถึงอะไรบ้างไหมหลวงตาถามขณะที่เขายังคงสวดมนต์ ผมรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังทำร้ายเธอจากภายในเณรบุญธรรมตอบด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม หลวงตาพยักหน้าอาตมาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน สิ่งที่โยมพูดถึงอาจจะเป็นเงาดำที่เคยปรากฏในป่า มันอาจจะตามมาทำร้ายผู้คนในหมู่บ้าน ทันใดนั้นเองหญิงสาวเริ่มละเมอเสียงดังอย่าเข้ามาอย่าทำร้ายข้า เอ็นบุญธรรมรีบยื่นมือไปจับมือของเธอใจเย็นใจเย็นนะครับ พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณ แสงสว่างที่แผ่ออกมาจากมือของเณรบุญธรรมเริ่มส่องสว่างขึ้นมันล้อมรอบหญิงสาวและทำให้เธอสงบลงชั่วขณะแต่ไม่นานนักความมืดที่อยู่ภายในเธอก็เริ่มต่อต้านแสงสว่างของเอ็นบุญธรรมเริ่มสั่นไหวเหมือนกับจะดับลง หลวงตาผมไม่สามารถทำให้เธอสงบได้ครับ พลังของผมไม่เพียงพอเอ็นบุญธรรมร้องออกมาด้วยความกังวล หลวงตาหยุดสวดมนต์และวางมือลงบนศีรษะของหญิงสาวน้องเอ็นอย่าให้ความกลัวครอบงำเจ้าจงใช้จิตใจที่บริสุทธิ์และเมตตาของเจ้าในการขับไล่ความมืดนี้ออกไปจำไว้ว่าเจ้ามีพลังมากกว่าที่เจ้าคิด เอ็นบุญธรรมพยายามรวมพลังจิตของเขาอีกครั้งเขาหลับตาลงและนึกถึงทุกคนที่เขารักและปรารถนาจะปกป้องความอบอุ่นเริ่มไหลเข้ามาในตัวเขาและแสงสว่างนั้นก็กลับมาสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงร้องของหญิงสาวก็หยุดลงร่างกายของเธอสงบลงและเธอค่อยๆเปิดตาขึ้นมองไปที่เอ็นบุญธรรมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ท่านช่วยข้าไว้ขอบคุณเจ้ากะหญิงสาวพูดเสียงเบา เอ็นบุญธรรมยิ้มให้เธอไม่เป็นไรครับเรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณ หญิงชราที่เห็นลูกสาวของตนสงบลงก็รีบเข้ามากอดเธอพร้อมน้ำตาขอบคุณพระคุณเจ้ามากเจ้ากะขอบคุณน้องเอ็นที่ช่วยลูกสาวดิฉัน หลวงตาหันมามองหญิงชราอาตมาแนะนำให้โยมดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิดและพาเธอมากราบพระที่วัดบ่อยๆเพื่อเสริมสร้างจิตใจที่เข้มแข็งสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้จะไม่สามารถทำอันตรายได้หากเรามีจิตใจที่มั่นคง เจ้ากับพระคุณเจ้าดิฉันจะทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่างหญิงชราตอบ หลังจากนั้นหลวงตาและเอ็นบุญธรรมก็ออกจากบ้านของหญิงชราเมื่อพวกเขาเดินทางกลับมายังวัดเอ็นบุญธรรมก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย หลวงตาทำไมเงาดำถึงยังไม่หมดไปจากหมู่บ้านนี้ครับพวกเราได้ขับไล่เงาดำนั้นออกจากป่าแล้วนี่ครับ หลวงตาหยุดเดินและหันมามองเอ็นบุญธรรมน้องเอ็นเงาดำที่เจ้าเห็นในป่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่า มันยังมีพลังชั่วร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ซึ่งมันกำลังรอเวลาที่จะทำร้ายผู้คนอีกครั้ง แล้วพวกเราจะทำอย่างไรต่อไปครับเอ็นบุญธรรมถามด้วยความกังวล อาตมาจะต้องสืบค้นและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ เจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการฝึกฝนที่ยากลำบากขึ้น เพราะอาตมาเชื่อว่าเงาดำที่เจ้าต่อสู้นั้นเป็นเพียงการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า หลวงตาตอบด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม เอ็นบุญธรรมพยักหน้าผมจะทำตามที่หลวงตาสอน ผมจะฝึกฝนให้มากขึ้น เพื่อให้พร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หลวงตายิ้มเล็กน้อยเจ้ามีความมุ่งมั่นดีอาตมาเชื่อว่าเจ้าจะเป็นผู้ที่สามารถนำพาแสงสว่างมาสู่หมู่บ้านนี้ได้ เมื่อพวกเขากลับมาถึงวัดเณรบุญธรรมก็เริ่มฝึกฝนตามที่หลวงตาสอนเขานั่งสมาธิทุกเช้าและเย็นฝึกควบคุมพลังจิตของตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่เขาฝึกเขาจะนึกถึงคำสอนของหลวงตาและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้คนจากสิ่งชั่วร้าย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าความท้าทายที่แท้จริงยังคงรออยู่ข้างหน้าและเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับความมืดที่ใหญ่กว่าและน่ากลัวกว่าเงาดำในป่า ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะหวังว่าคุณจะสนุกและประทับใจกับเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามนิยายเสียงไทยนอเวลเพื่อไม่พลาดตอนถัดไปและฝากกดไลค์คอมเมนต์หรือแชร์ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ